สวัสดีครับ Agate Optical สำหรับ EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ การปรับแว่นเนาะซึ่ง EP นี้ผมคิดว่าเหมาะกับผู้ประกอบการมากกว่านะที่จะเป็นเจ้าของร้านแว่น เราจะเริ่มกันเลยเนาะไม่ให้มันเสียเวลาจุดที่ 1 ที่เราจะต้องปรับแว่นก็คือความโค้งของหน้าแว่น ผมเชื่อว่าร้านแว่นส่วนใหญ่รู้อยู่แล้วนะว่าหน้าแว่นที่มันตรงเกินไป มันจะใส่ไม่ค่อยดี หรือพูดง่ายๆว่าคนที่ใส่อะมันจะเห็นภาพเบลอกว่าเดิมเนาะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความโค้งอยู่นิดหน่อยเนาะและก็ต้องระวังแว่นที่มันแอ่น แบบแอ่นเป็นแนวเนี้ย แทนที่มันจะเป็นโค้งตามรูปหน้าเรานะมันแอ่นสวน แว่นที่มีความโค้งแอ่นสวนเนี่ยก็จะใส่แล้ว สายตาศูนย์ก็ใส่แล้วอ้วกนะฮะ ทีนี้เวลาปรับแว่น คุณก็ปรับให้มันไปหาที่ประมาณสัก 9-11 องศาเนาะโดยการใช้มือจับแล้วก็งอมันจึ๊ก แบบนี้เลยเนาะ เพิ่มน้ำหนักมันไปเรื่อยๆจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันโค้งแล้วพอคุณรู้สึกโค้งใกล้ๆประมาณ 5-9 ซึ่งจริงๆมันมีอุปกรณ์วัดนะเนาะ ถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์วัดคุณก็ดูว่ามันโค้งสักนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคนะอย่าให้มันตรงและก็โค้งเกินไปและอย่าให้มันแอ่น ออกแบบนี้นะวิธีการปรับข้างหน้าแว่นคือจุดที่ 1 จุดที่ 2 ครับ ก็คือเวลาแว่นหลวมกับไม่หลวมเนี่ยมันก็จะหลวมจากตรงบริเวณขาแว่นเนี่ยแหละครับซึ่งมันไม่เกาะกับกะโหลกของคุณบริเวณนี้ วิธีการปรับคุณก็ต้องปรับให้มันมีความโค้ง ล้อมเข้ากับกะโหลกศีรษะของมนุษย์เนาะเห็นไหมมันก็จะมีความโค้งเข้า ไม่ใช่ว่าเวลาคุณไปปรับปุ๊บขาแว่นมันแบบเนี้ย มันเป็นแบบเนี้ยค่อนข้างตรงเนี่ยมันก็จะ หลวมอยู่ดีเนาะใส่แล้วเนี่ยก็ตรงนะ อีกมุมนึงก็คือคุณจะต้องปรับให้มันเป็นแนวพาราโบลาแบบเนี้ย โค้งลงแบบเนี้ย กดเพิ่มมันไปนะฮะเพื่อจะให้มันเพิ่มความโค้งตรงนี้ให้มันล็อกหลังหู นะให้มันล็อกหลังหูบริเวณนี้ เห็นไหมนี่ยาวไปเนี่ยไม่ติดกระโหลกคุณก็ต้องมาปรับเพิ่มให้มันแน่นขึ้นซึ่งถ้าปรับไม่ได้เพราะว่ามันเป็นไทเทเนียมตัวนี้คุณก็ไปใช้ความร้อนช่วยเนาะอันนี้ผมคิดว่าร้านแว่นรู้อยู่แล้วว่าต้องใช้ความร้อนช่วยในการปรับแว่น ก็ปรับให้มันแนบกระโหลกแล้วก็ ให้มันกดลงมา ติดกับ บริเวณใกล้หูหน่อยเนาะอย่าให้มันติดหูนะเพราะว่าถ้ามันไปถูโดนหูมันจะแสบแล้วก็เจ็บนะผู้บริโภคเขาใช้เขาจะรู้สึกแสบแล้วก็เจ็บ และห้าม ดัดยังไงอะเอาให้ดูอันนี้แล้วกัน ดัดแล้วมันขาตรงแบบเนี้ย พยายามอย่าเพราะว่าแว่นมันจะหลวมครับมันไม่ใช่แว่นทรงสปอร์ตเนาะคุณแบบขาให้มันยาวตรงแบบนี้ไม่ได้มันมักจะหลวมแต่กรณีที่คุณดัดโค้งมันมากเกินไปเนาะสมมติว่าคุณดัดมันเยอะเกินไปแล้วมันไปแตะโดนหลังหูซึ่งตรงนี้มันเป็นกระดูกอ่อนเนาะ คนที่สวมครับเขาจะเจ็บเพราะว่าเหล็กแข็ง ของที่แข็งกว่าครับไปถูกับกระดูกอ่อนที่เป็นหลังหูพอถูกันมันก็จะแสบแล้วก็เป็นแผลได้อีกเช่นกันเพราะฉะนั้นเวลาคุณปรับแว่น ให้มันเกาะ กะโหลกนะฮะ กะโหลกไม่ใช่หูนะท่องไว้ปรับแว่นให้เกาะกะโหลกไม่ใช่ใบหูนะใบหูเจ็บนะแล้วอย่าปรับขาแว่นให้ตรงมันไม่ใช่แว่นสปอร์ตนะฮะยกเว้นแบบนี้ ไอ้พวกนี้จะเป็นแว่นสปอร์ตเนาะขาไม่มีความโค้งลงแต่พอสวมปุ๊บเห็นไหมฮะว่ามันจะ ติดกะโหลกเลยแน่นมากแน่นมากๆปรับจุดที่2นั้นเพื่อที่จะให้แว่นมันไม่ไหลออกจากหน้าเนาะและก็เพื่อ ไม่ให้มันแตะโดนใบหูเราไม่งั้นเจ็บ จุดต่อไปฮะ เมื่อคุณสวมปุ๊บแล้วแว่นมันเบี้ยวแบบนี้ บางคนก็โอ้ยฉันจะต้องปรับแป้นจมูก ปรับจนแว่นพังอะฮะมันก็ไม่หายหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วกรณีของคนที่ใส่แว่นแล้วแว่นเบี้ยวเนี่ย มันเกิดได้2สาเหตุหนึ่งเป็นเพราะว่าบริเวณขาแว่นเนี่ย มันอาจจะสูงต่ำไม่เท่ากันหรือ2หน้าแว่นมันถูกทับมาครับมันก็เลย เยเกแบบเนี้ยเช่นเงี้ยข้างหนึ่งสูงกว่าข้างหนึ่งเฉียงมากกว่าข้างหนึ่งเฉียงน้อยกว่าแบบเนี้ย ก็เลยทำให้ขาแว่นมันอาจจะเบี้ยวแล้วใส่แล้วมันเฉียงก็ได้หรือ กรณีแบบผมฮะคือหูไม่เท่ากันนะ ตรงนี้ลูดมาให้ดูฟื้นเห็นไหมฮะว่ามันมีความต่างของความสูงของหูก็แสดงว่าหูเขาไม่เท่ากันนะครับใส่แว่นหาอะไรก็จะเบี้ยวไปหมดนะเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ควรจะต้องปรับแว่นให้มีขาแว่นเวลาคุณวางแล้วสูงต่ำไม่เท่ากันเนาะเพื่อทำให้มันใส่แล้วมันตรง แต่แว่นทำได้อยู่แล้ว เนาะจะเว้นคุณมัวแต่ไป โอ้ปรับบริเวณแป้นจมูกอะพังเรียบร้อย เราผ่านไป3จุดแล้วเนาะจุดที่4ครับพอเราปรับอ๋อเมื่อกี้เราลืมบอกนะว่าถ้ากรณีที่ แว่นมันใส่เบี้ยวแล้วคุณจะต้องปรับตรงไหนนะจุดที่เราปรับได้ก็คือ ข้อต่อ ตรงนี้นะครับปรับ ใช้มือแบบนี้จิบบิดขึ้นบิดลงตรงเนี้ยคุณก็ดูเอาว่า ถ้าข้างไหนมันสูงคุณก็ต้องยกมันขึ้นไปนะให้มันลงแตะโดน บริเวณเนี้ยช้าหน่อยคุณก็ต้องยกมันขึ้นไป แล้วคุณก็มาปรับอีกข้างนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้ปรับข้างนี้เยอะเกินไปจนมันหักเนาะมาปรับอีกข้างหนึ่งแบบกดลงนะก็จะช่วยทำให้แว่นใส่ปุ๊บ แล้วมันไม่เบี้ยวได้เนาะ จุดถัดมาครับคุณก็ต้องมาดูต่อว่า หน้าแว่นเนี่ย มันมีเทสองข้างแบบไม่เท่ากันหรือเปล่าเลยทำให้หน้าแว่นมันเบี้ยวเนาะอันนี้คือจุดถัดมาถ้ามันไม่เทไม่เท่ากันคุณต้องมาปรับตรงนี้ก่อนนะแล้วค่อยไปปรับบริเวณนี้เนาะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วแว่นทับมาเนี่ย หน้าแว่นมันจะมีระนาบเทไม่เท่ากันเนาะคุณต้องปรับให้เท่ากันอันนี้สำคัญมากเพราะถ้ามันไม่เท่ากันใส่แล้วก็จะคลื่นไส้ มากมาก มากๆเลย หลังจากคุณปรับจุดตรงนี้เรียบร้อยคุณก็จะได้แว่นที่เขาใส่แล้วมัน ตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้วนะ จุดถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ แป้นจมูก ซึ่งเวลาแว่นเบี้ยวร้านแว่นชอบไปปรับบริเวณแป้นจมูกกันเพราะคิดว่ามันทำให้มันตรงได้ ซึ่งจริงแล้วแป้นจมูกเนี่ยวัตถุประสงค์ของมันนะปรับเพื่อจะให้มันต่ำกว่าปกติ สูงกว่าปกติ หรือให้มันพอดี หรือให้มันห่างออกจากหน้าเพิ่มขึ้นนะ มันมีทั้งหมด 4 ฟังก์ชันที่จะทำมันได้ สมมุติว่า แว่นคนนี้ใส่ตก แบบนี้คุณก็ต้องปรับแป้นจมูกให้มัน ขึ้นมาใช่ไหมอ่าฮะ เพราะฉะนั้นแป้นจมูกใช้ปรับเวลามันต่ำไป หรือสูงไป หรือ มันห่างหน้าเกินไปนะ หรือคุณอยากจะปรับให้มัน สมมาตรเนาะมันก็ปรับที่ตรงแป้นจมูกนั่นแหละ โดยถ้าคุณอยากให้มันสูงขึ้น คุณก็ปรับทั้งสองข้างเนี่ยแบบดึงลมนะ จะทำให้แป้น มันอยู่ต่ำครับ มันก็จะดันให้หน้าแว่นมันสูงขึ้นเนาะ แต่ถ้าคุณอยากให้มันตก คุณก็ปรับแล้วดันขึ้น เนาะ มันก็ทำให้ ตัวหน้าแว่นอ่ะมันตกลงมาครับ มันก็ทำให้ตำแหน่งประกอบเขาอยู่ข้างบนขึ้นเนาะ กรณีที่คุณอยากให้มันห่างหน้าเพิ่มขึ้น เนาะ พวกนี้ใช้ได้ดีกับเลนส์ progressive ก็ จับแป้นจมูกแล้วดึงมันออกมาทั้งสองข้างให้มันเท่าๆกันเนาะ เนี่ยจบจุดนี้และจุดถัดไปครับ นั่นคือระนาบของแป้นจมูก ระนาบของแป้นจมูกเนี่ยคุณจะปรับให้มันเป็นแบบนี้ครับ เนื้อของแป้นจมูกเนี่ยมันก็ควรจะโดนหรือสัมผัสบริเวณที่เป็นหน้าของเขาหรือตรงจมูกของเขาเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะกระจายน้ำหนัก แต่บางคนก็จะปรับแบบจิกเลยนะฮะ แล้วมันก็ไปทิ่มโดนแค่น้ำหนักลงแค่บางจุด เขาก็จะรู้สึกเจ็บครับ เวลามันใส่แป๊บๆมันไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าเขาใส่ไปเรื่อยๆแล้วแว่นมันหลวมด้วย แล้วมันเกิดการถู พอถูเขาก็จะแสบแล้วก็อาจจะเป็นแผลได้นะกรณีที่มันเป็นแว่นแป้นที่เป็นโลหะด้วยเนาะ ยิ่งเจ็บเร็ว แต่ถ้าเป็นแป้นซิลิโคนก็เจ็บช้าหน่อย แต่ก็แสบได้เหมือนกัน แล้วก็แดงช้ำได้อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นเวลาปรับแป้นจมูก ก็ต้องปรับให้มัน มีเนื้อสัมผัสแตะกับผิวของเขาให้ได้เยอะที่สุด ข้อควรระวัง สังเกตสรีระของจมูกเขา ว่าฐานเขาแคบหรือกว้างเนาะ แล้วคุณก็ปรับให้มันตรงตามเขาเนาะ ไม่ใช่ว่าแว่นมันมายังไงคุณก็ส่งกับเขาไปให้เขาทั้งอย่างนั้นเลย ทั้งที่คุณไม่ได้ปรับอะไรเขา เขาไปใส่แล้วเขาก็จะมักจะบ่นว่ามันเจ็บ แล้วเขาก็จะขยายว่าพี่ไม่เอาแว่นที่มีแป้นจมูกได้ไหมเพราะมันเจ็บอะ เพราะว่าคุณไม่ได้ปรับแว่นให้เขาไง ผู้บริโภคก็เลยรู้สึกแบบนั้น แล้วก็เข็ดไปเลย จบจุดที่เป็นแป้นจมูกมาแล้ว จุดถัดไปครับ อันนี้ไฮไลท์สำคัญเหมือนกันนะ เราเรียกมันว่ามุมเทแว่นเนาะ ผมว่าร้านแว่นรู้อยู่แล้วมุมเทแว่น ซึ่งแว่นทุกตัวเวลาคุณสวม มันก็จะมีมุมเทแว่นเฉียงแบบจิ้มเข้าหาหน้าแบบนี้ มันก็จะจิ้มเข้าหน้า โดยวิธีการดูมุมเทคุณต้องทำให้ขาแว่นเนี่ย คุณมองแล้วรู้สึกว่ามันขนานกับพื้นนะ เฮ้ย มันขนานแล้วนะ แล้วคุณก็วัดมุมเทตรงนี้ นะ คุณก็จะได้มุมเทแว่นขณะที่เขาสวมใส่ ว่าไม่ได้มุมเทแว่นเท่าไหร่ เนาะ ซึ่งแว่นจะต้องมีมุมเทเนาะ อย่างน้อยประมาณสัก 9 7 ถึง 9 เนาะ ให้จำเลข 9 ไว้แล้วกัน ให้มันอยู่แถวๆ9 ห้ามเยอะกว่านี้มากนะ และห้าม แบบไม่มีมุมเทเลยหรือต่ำกว่า 5 เนี่ยจะเลวร้ายมากหรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันจำเป็นจะต้องมีมุมเท ถ้ามันไม่มีมุมเท เขาก็จะเห็นพื้นมันโค้ง เวลาที่คุณใส่แว่นใหม่ให้เขาแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพื้นมันโค้งจังเลย มันเป็นเพราะมุมเทครับ ถ้าคุณแก้มุมเทที่ได้ไอ้โค้งที่เขาเห็นที่พื้นมันก็จะน้อยลง นะ โดยการแก้แว่นมุมเทเนี่ยก็สามารถแก้ตรงขาแว่น เนี่ยตรงข้อต่อขาแว่นเนาะ2ก็คือแป้นจมูกนะครับ แล้วก็บริเวณตรงปลายขาแว่นนี้ก็สามารถที่จะขยับปรับได้นิดนึงคุณก็ลองไปปรับเล่นดู เพราะว่าอันเนี้ย เทคนิคมันเยอะนะ ผมพูดเป็นข้อๆไม่ได้ก็บอกเป็นจุดๆแล้วคุณก็ไป พยายามปรับแต่งเอา มุมเทแว่นที่คุณควรจะต้องระวังก็คือ ส่วนใหญ่แว่นที่ตัดออนไลน์มาแว่นมันจะเป็นโลหะ นิ่มไม่แข็งแรงเท่าไหร่เนาะแล้วก็ ดัดง่ายเอาเงี้ยแบบเนี้ยงอแป๊บเดียวมันก็ไปแล้วใช่ไหม แว่นพวกนี้มักจะใส่แล้วเนี่ยมันเฉียงขึ้นแบบนี้ เราเรียกมันว่า retroscopic นะครับ เป็นแว่นที่มีมุมเทแบบเฉียงขึ้น ทั้งที่มันควรจะจิกหน้า แว่นในกรณีที่มันมีมุมเทเฉียงขึ้น ต่อให้เขาเป็นศูนย์ครับ เขาก็จะใส่แล้วคลื่นไส้อ้วกครับ สิ่งที่เขาเห็นก็คือเขาเห็นภาพข้างบน ด้านบนของภาพ โลกของเขามันเห็นเป็นภาพโค้งนะซึ่งจริงๆแล้วภาพโค้งมันมักจะอยู่ที่พื้นข้างล่าง เวลาเขามองพื้นแล้วมองพื้นโค้งใช่ไหม ครับ นั่นก็เป็นเพราะมุมเทมันน้อยเกินไป แต่ทีนี้ถ้ามันเฉียงขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นข้างบนแทน ผมต้องบอกเลยว่าศูนย์ก็อ้วกได้ครับ และมักจะเจอในแว่นตัดออนไลน์บ่อย เพราะมันไม่ได้มีการปรับ และแว่นมันนิ่มครับ บางทีเนี่ย พับส่งมาฮะ แล้วมันโดนทับ ครับ มันก็เลยทำให้ หน้าแว่นมันแบนขึ้นไปอย่างเงี้ย ตรงนี้ขาแว่นมันแบนขึ้น มันก็เลยทำให้ใส่แล้วก็คลื่นไส้ วิธีการปรับก็ 3 จุดเนาะ แป้นจมูก ข้อต่อขาแว่น แล้วก็ปลายขาแว่นตรงนี้เนาะ 3 จุดที่มันจะทำได้ เนี่ย วิธีการปรับแว่น ค่อยๆไล่มาทีละจุดเนาะ จนมัน finish เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณ เข้าใจเรื่องระบบการปรับแว่น คุณก็จะสามารถจัดการเลนส์ progressive และเลนส์2ชั้นได้ ง่ายมาก ง่ายขึ้นเยอะครับ เพราะว่า progressive ส่วนใหญ่การปรับแว่น ช่วยได้ถึง 40% เลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้น EP นี้เราจบเพียงเท่านี้แล้วสำหรับใครที่ สงสัย ถามเข้ามาได้นะตามข้อความข้างล่างนี้เนาะซึ่งคุณคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยเข้ามาตอบขึ้นเรื่อยๆแต่ อย่าเอาคลิปหรือข้อมูลสมมุติไม่เอานะ เอาเป็นเคสจริงๆเลยดีกว่านะ มันสนุกกว่านะ แค่นั้นแหละ